สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชของเรา และไล่ศัตรูพืชที่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเราครับ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ ในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในครั้งนี้ครับ ผมจะใช้วัตถุดิบภายในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย และอาจเพิ่มรายได้ในครัวเรือนของเราได้ครับ โดยเราจะทำกันแบบง่ายๆ โดยผมจะใช้น้ำปูนใส ในการทำน้ำปูนใส ถ้าทุกท่านไม่รู้ผมจะบอกในวันนี้เลยครับ ในการทำน้ำปูนใสเราจะใช้ปูนแดงที่กินหมากนะครับ เราจะใช้เพียงหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตร แล้วหมักไว้ครับจำนวนหนึ่งคืนเราก็จะได้น้ำปูนใสแบบนี้เลยครับ เราจะใช้น้ำใสๆด้านบนนี้ครับ มาทำการไล่ศัตรูพืช ไล่มด แมลง หนอน ที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราได้แน่นอนสำหรับน้ำปูนใสด้านบนนี้ครับ แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนี่ครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนี่ครับ เราจะนำมาบำรุงต้นพืชของเราทำให้พืชของเราใบเขียวขั้วเหนียว ติดดอกและออกผลไวบำรุงรากได้ด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้เลยครับ คือเครื่องดื่มชูกำลัง ผมจะใช้อยู่เป็นประจำเลยครับ เพราะว่าราคาประหยัดเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวดจะมีวิตามินต่างๆเลยครับ วิตามิน บี และก็วิตามินรวมต่างๆ ที่ทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโต บำรุงพืช ติดดอกและออกผลไว ถ้าเกิดว่าเรานำเครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำไปลดรากทางดิน จะไปช่วยเร่งรากทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตเร็วขึ้นครับ เมื่อรากแข็งแรง ต้นพืชของเราก็จะเจริญเติบโตและติดดอกออกผลไว แต่ในวันนี้ผมจะมาบำรุงต้นพืชทางใบครับ แล้วก็ไล่ศัตรูพืชได้ด้วยครับ ด้วยน้ำปูนใสนี่ครับ เราจะมาทำกันแบบง่ายๆเลยครับ โดยในวันนี้ผมจะใช้น้ำเป็นส่วนประกอบด้วยครับ จะใช้น้ำจำนวนสองลิตร แล้วก็น้ำปูนใสนี่ครับ โดยเราจะใช้น้ำปูนใสจำนวนสามช้อนโต๊ะ น้ำปูนใสช่วยไล่ศัตรูพืชแล้วยังบำรุงดินและบำรุงต้นพืชเราได้ต่างหากนะครับ จำนวนสามช้อนโต๊ะครับ แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนี่ครับ เราจะใช้เพียงหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับ อีกนิดนึงครับ เพราะว่าช้อนนี่เป็นช้อนเล็กนะครับ นี่ครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับคือเครื่องดื่มชูกำลังครับ เราจะใช้ จำนวน หนึ่งฝา ทั้งสองตัวนี้ครับบำรุงต้นพืชได้แน่นอนทำให้ต้นพืชของเราขั้วเหนียวใบเขียวติดดอกออกผลเร็วและบำรุงรากได้ด้วยครับเมื่อเราเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในกระป๋องฟอกกี้แล้วเรียบร้อยครับเราจะทำการปิดฝาเลยครับ แล้วเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีครับ แค่นี้เราก็ได้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชทางใบแล้วยังไล่ศัตรูพืชได้ด้วยครับในการใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชทางใบและไล่ศัตรูพืชในครั้งนี้นะครับ เราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำเพราะว่าตัวนี้นะครับไม่ใช่สารเคมีถ้าเป็นสารเคมีเราใช้ครั้งเดียวก็จะเกิดผลแล้วครับแต่ตัวนี้เป็นสารชีวภาพเมื่อเราใช้แล้วเราจะต้องใช้เป็นประจำจึงจะได้ผลครับผมพูดอยู่เป็นประจำเลยนะครับว่าสารที่ไม่ใช่สารเคมีถ้าเราใช้ไม่เป็นประจำจะไม่เกิดผลแต่ถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำจะเกิดผลและได้ผลเป็นอย่างดีเลยครับเดี๋ยวเรานำไปบำรุงต้นพืชทางใบและไล่ศัตรูพืชได้ด้วยครับตามไปดูกันนะครับ ในการบำรุงต้นพืชทางใบเราควรฉีดพ่นตอนช่วงเช้าเลยครับเพราะว่าพืชจะได้รับอาหารเต็มที่เลยครับ นี่ครับถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำพืชของเราก็จะติดดอกออกผลงามๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผลทางการเกษตรของเราครับ ในการใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชทางใบ เราฉีดพ่นได้อาทิตย์ละสองครั้งหรือถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างนะครับฉีดพ่นได้ทุกวันเป็นการดีครับ นี่ครับต้นบอนสีสวยๆแบบนี้ครับปุ๋ยสูตรนี้จะไปช่วยกัดสีของใบต้นบอนสีให้สีสดใสและสวยขึ้นครับ เมื่อเราเริ่มตัดแต่งใหม่ๆครับฉีดพ่นไปเลยครับ เดี๋ยวไม่นานดอกกุหลาบก็จะออกดอกให้เราเห็นแบบนี้เลยครับสวยๆเลยครับนี่ดูครับ นี่ครับเริ่มแตกดอก ตูมๆแล้วครับสำหรับต้นกุหลาบแบบนี้ครับ ชวนชมดอกสีขาวๆแบบนี้ครับสวยงามมาก เราใช้ปุ๋ยสูตรนี้ครับบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชได้ด้วยครับ ดอกชวนชมสวยๆเลยครับ แล้วก็เริ่มแตกดอกอีกมากมายเลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยในการใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชทางใบและไล่ศัตรูพืชในคลิปนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ ในการใช้ปุ๋ยแบบนี้ที่ไม่ใช่สารเคมี เป็นวิถีทางแห่งเกษตรพอเพียงและยั่งยืนเลยครับ ใช้ทุกวันใช้เป็นประจำเลยครับจะเกิดผลแน่นอนและทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตและงอกงามดอกสวยๆแบบนี้เลยครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ได้ผลแน่นอนครับ สูตรนี้บำรุงทางใบและไล่ศัตรูพืชไปในตัวเลยครับ นี่ครับติดผลใหญ่ๆเลยครับสำหรับลูกมะนาวแบบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยเต็มต้นเลยครับ ปุ๋ยสูตรนี้ใช้ได้แน่นอน มาดูต้นพริกต้นนี้ครับติดผลเต็มเลยแดงๆเขียวๆแบบนี้เต็มต้นเลยครับ เมื่อเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้บำรุงต้นพืชและบำรุงต้นพริกต้นมะเขือได้แน่นอนครับ ต้นพริกและต้นพืชผักของเราภายในสวนของเราก็จะติดดอกออกผลแบบนี้เลยครับแล้วยังป้องกันแมลงศัตรูพืชมารบกวนได้ด้วยครับจากน้ำปูนใส และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันครับ ใช้ได้แน่นอนทำให้ต้นพืชของเราติดดอกออกผลเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยครับและใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดและยังบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันด้วยครับ